เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยอยู่มื้อนี้บ่พลาดที่จิมารีวิวรถสภาพสวยๆงามๆเดิมๆแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกแล้วสำหรับคนไหนต้องการและมองหารถกระบะแคปโตเตี้ยไว้ใช้งานสะดวกสบายผ่อนสบายบ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ บอกได้เลยว่าสภาพรถคันนี้สวยเป็นรถที่เดิมๆแท้จากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องการชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำของเฮาบ่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นั่นเอง เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ บอกไว้เลยว่าราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ในราคาที่อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแสนสองกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่มองหาแล้วก็เฮ็ดอาชีพอิสระ หรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ หรือรัฐวิสาหกิจก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวด เป็นรถเป็นเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยบ่ต้องค้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดรถที่น่าสนใจของคันนี้กันค่ะว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ คันนี้เป็นรถสีขาวนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆเลยบ่เคยผ่านการอาบน้ำบ่เคยผ่านการอ่าทำสีกับเหลี่ยมเปลี่ยนสีมาบ่มีเนาะน้องจ๊ะจ๋าต้องกล่าวไปเบื้องต้นก่อน แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นสภาพไฟหน้าสวยๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็อ่าไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว G นะคะ แล้วก็ทะเบียนรถคันนี้นะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับโตรถเลย ทะเบียนก็ค่อนข้างสวยนะคะ สองสามสี่สี่ เลยนะคะ กระจังหน้าทั้งหมดโลโก้นะคะบ่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนทุกอย่างของรถคันนี้ บอกได้เลยว่าเดิมสวยแท้แน่นอนนะคะ รับประกันและการันตีจากการขายของบริษัทเพชรยนต์ไปเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของล้อนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กอันลอยค่ะล้อแม็กอันลอยจากโรงงานได้ยางขอบสิบหกนะคะ มาพร้อมอ่ายางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปียางนะคะใหม่ๆนะคะ ใส่งานได้อีกโดนๆเลยนะคะบ่ต้องกังวลค่ะ แล้วก็ในส่วนใต้ซุ้มล้อนะคะบ่เคยผ่านการอ่าแก้ไขดัดแปลงมานะคะ อันนี้คือสภาพใต้ซุ้มล้อน้องจ๊ะจ๋าจะแพนให้เบิ่งนะคะ ให้เบิ่งความเดิมของรถคันนี้เนาะ สภาพสวยอีหลีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ใหม่กริบเลย สภาพเป็นหนองป้ายแดงชัดๆเลยค่ะ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ กระจกนะคะก็เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวมองข้างให้นำนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ให้หลักมีครบคันเรียบร้อยนะคะ ส่วนกันสาดบ่ทันละติดมาให้นะคะ จากเจ้าของเดิม ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถบ่ช้ำนะคะ พี่น้องโอ้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทน้องจ๊ะจ๋าก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คู่ควรนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถไปใช้งานแบบว่าแบบผ่อนสบายๆจัก แปดพัน นะคะ ใครที่อยากได้ก็มาติดต่อน้องจ๊ะจ๋าได้เลย พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าออกรถที่บริษัทเพชรยนต์มาซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าลูกค้าบ่ต้องใช้เงินดาวน์เนาะเก็บเงินดาวน์ไว้เฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นค่ะลูกค้า เอารถไว้ไปทำมาหากิน เอารถไว้ไปใช้งาน เอาไว้รถไปหาเงินนะคะ คันนี้ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ อ่าเดิมๆนะคะ สภาพยังค่อนข้างใหม่แล้วก็สวยบ่ว่าสิเป็นบันไดทางขึ้นค่ะพี่น้องใหม่อีหลีนะคะรถคันนี้ใหม่แฮงนะคะน้องจ๊ะจ๋ายืนยันและการันตีเลยว่าลูกค้าเนี่ยบ่ผิดหวังบ่เสียใจแน่นอนถ้าได้เลือกรถคันนี้ไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ ดวงไฟตาที่สามนะคะแบบ แอล อี ดี แล้วก็ในส่วนของที่เปิดฝาท้ายก็เป็นแบบโครเมียม แล้วก็ในส่วนของนี่ไลเนอร์นะคะ พี่น้อง นี่เป็นสภาพไลเนอร์สภาพเดิมๆนะคะ ท้ายบ่เคยโดนชนบ่เคยผ่านการเปลี่ยนน็อตมาแต่อย่างใด บอกไว้เลยว่ารถนี้มาอยู่มีประมาณสามคันนะคะรถนี้มีสามคันนะคะ มาเท่าไหนขายหมดทุกคันเลยนะคะบ่มี อ่าบ่ ทันกันนะคะ เซลล์มีสามสิบคน ใครที่สนใจรีบๆเลยเห็นคลิปนี้ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวลงวันที่ สิบเก้าเดือนหก สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะคะได้รถสภาพสวยๆเดิมๆไปใส่งานไปไปใส่ในครอบครัวนะคะ แต่บ่ได้อยากอ่าผ่อนหลายบ่ได้อยากดาวน์นะน้องจ๊ะจ๋าว่าคันนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ สภาพสวยเดิมอีหลีนะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะคะ อ่ะให้เบิ่งนะคะ สภาพภายในน็อตฝากระโปรง อ่าน็อตประตู บานพับประตูยังอยู่ที่เดิม รอยเม็ดอาร์กบ่มีรอยขยับนะคะ แผงประตูก็เป็นแผงประตูสีดำเดิมๆนะคะ นี่สภาพรถบ่ช้ำค่ะพี่น้องน้องจ๊ะจ๋าพยายามรีวิวให้เบิ่งความเดิมค่ะน็อตฝานี่นะคะ ยังรอยแต้มจากโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยขอบขอบครบครันแล้วนะคะ หุ้มด้วยหนังสี ดำเดินด้วยตะเข็บสีขาวที่เป็นฟังก์ชันเพราะว่าเป็นตัว G นะคะ ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานอ่าฟังก์ชันก็ค่อนข้างจะครบนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างจะใหม่ค่ะพี่น้องบ่ซ้ำบ่ถลอกบ่มีรอยเปรอะเปื้อนนะคะแอร์ก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกอ่ะแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติเรียบร้อยนะคะพร้อมคอนโซลเกียร์หัวเกียร์ก็ใหม่ๆอยู่นะคะรถแทบจะบ่มีตำหนิพี่น้องเจ้าของเดิมดูแลรักษาบำรุงดียะเป็นอย่างดี แล้วก็ในส่วนของสภาพของเบาะค่ะพี่น้องสภาพของเบาะก็เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะบ่เคยมีรอยขาดบ่มีรอยหลุยนะคะกลิ่นหอมจากโรงงานจากอ่าออกจากโรงงานยังอยู่ นี่คือรายละเอียดนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายามให้ลูกค้าเบิ่งให้เห็นความสวยความเดิมของรถคันนี้ อยากมาเห็นรถตัวจริงจะมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดด้วยค่ะนะคะเปิดทุกมื้อน้องจ๊ะจ๋ายินดีต้อนรับรอ standby ลูกค้าได้ทุกอ่ามื้อบ่มีวันหยุดนะคะ ก่อนมาโทรนัดจ๊ะจ๋าล่วงหน้ามานะคะ มื้อหนึ่งแล้วจะลงนัดไปให้เนาะอันนี้ในส่วนของน็อตนะคะ ส่วนของน็อตของประตูแคปนี่น้องจ๊ะจ๋าให้เบิ่งลูกค้านี่คือรายละเอียดของรถทั้งหมดเลย ใครที่เห็นแล้วก็อยากมาเบิงนะคะ อยากมาเบิงมาทดลองขับ หรือจะมาเลือกเบิงรถชมรุ่นอื่นน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีพาชมนะคะอ่าเดี๋ยวรายละเอียดส่วนต่อไปก็จะเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะอ่าห้องเครื่อง เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สภาพเครื่องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะน่าใช้งานขนาดไหนค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ พี่น้องคนไหนที่ติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าอยู่หรือเพิ่งเขาว่าเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวรถให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ทุกมือทุกมือแบบนี้เลยสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอาจจะมีรถงามๆสวยๆสภาพเกรดเอรีวิวให้เบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ